ลงไอ้ติ๊ก
สีน้ำเงินพร้อมครับ
บ่ายสามเป๊ะเลย
วันนี้เล่นกันเล่นเพื่อสนุก อย่าเอาตัวไปแลกเพราะวันที่สิบสองรอเราวันที่สิบสองรอเราอยู่ ถ้าเราเป็นอะไรไปนั่นหมายความว่าวันที่สิบสองคุณไม่ได้เมา คุณไม่ได้ทอง ได้แต่ได้รับมาแบบไหนก็คือเล่นกันแค่สนุกนะเล่นกันสนุกเล่นอย่าเอาเป็นเอาจริงเอานี่ที่ไม่มีถ้วยทองให้พวกคุณ ฉะนั้นให้เล่นสนุกพลาดพลั้งอะไรก็ให้อภัยกันสุดท้ายเราทำต้องทำงานด้วยกันและสุดท้ายของงานนี้ก็คือเราต้องทำงานกันเป็นทีมสามัคคีกันรู้ให้อภัยกันนะโอเค โอเคขอบคุณครับ
ยิงยิง อุ้ย
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
บางบางบางอย่างว่าผมผมเห็นนะว่าอย่างนั้นแต่ว่าผมไม่ได้เปิดถุงไม่ผมเลยไม่บอก
ไม่ให้มีคนมาต่อปั๊บ
ไม่ไม่เดี๋ยวผมผมชัดเองผมชัดเอง
นี่ บังฟังก่อนเลยฟังก็มั่งเลยบัง ฟังก็มั่ง บังไม่ใช่ว่านั่นอย่างเดียว
ตัวที่ได้ ถ้าเกิดถ้าวางเลยเราแทงมาลั่งก่อนเลยไม่มันต้องแค่ปน
ทีเดียวทีเดียวนี่
ไม่นำคนนำคนได้เปรียบเลยคนคนคนเป็นต่อ
ไม่ใช่นำก้อนแต่ว่า
แต่ไม่ที่นำปืนแล้วก็เล่นแบบนั้น
ไม่แต่แต่แต่ในเกมของเราเป็นตัวมาครับ
จริงจริงเม็ดเดียวเม็ดเดียว
เราไม่ต้องยอดนี่ต้อง
จริงไหมไป
ต้อง
ชัยสิทธิ์ชินนาราครับมาจากท้ายเหมืองสั่งตรงมาเลยครับได้บอลครับได้บอลแล้วลำเลียง ชิงไปทางปีกซ้ายโอ้โหให้เฉลิมใจแต่ออกครับ
แดงเล่นครับแดงเล่น
ได้ไหมครับเสียนท้ายเหมืองครับได้แล้วครับโอ้โหหลุดลูกนี้ฟาวไหมครับไม่ฟาวไม่ฟาวเล่นต่อไปครับเล่นต่อไม่มีอะไรครับ เว้ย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 
ว่างแล้วว่างแล้ว มีมีนี่นะมีชาลันนะนี่ภาพวงจรปิดเรียบร้อย
มี มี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 บับชานะมีบับชานะมีบับชานะ
ปรับชาได้นะ
โอ้อาจารย์
น้ำมันแล่นครับน้ำมันแล่น ดูการวางของสีน้ำเงินวางจนตีนแตกแล้วครับ ตีนแตกแล้วครับวางจนตีนเลือดเต็มตีนหมดแล้วครับลูกนี้ หมดเวลาครับหมดเวลาการแข่งขัน
ไม่ต้องไม่ต้องทำเลย
ฮะเสมอใช่ไหม อ๋อกรรมการบอกว่าให้เสมอครับให้แชมป์คู่ครับ
ไม่อยู่เถอะ
นี่แหละครับเพื่อนคนนี้แหละครับเพื่อนคนนี้ นี่ครับวังยศ
เครื่องลุกครับแพ้
นี่ครับวังยศ
โอเคไม่ต้องแล้วเครื่องลุกแพ้
เรียบร้อยครับวังยศน่าสงสารครับ ผู้เล่นที่ไม่เคยได้แชมป์กับเพื่อนเลยครับ เอ้ย โอเคโอเค ชัดเจนแชมป์ร่วมครับแชมป์ร่วม